ไปครับผมคือห้องนอนแขกนะครับซึ่งตอนนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าอุปกรณ์นั้นยังไม่ครบนะฮะแต่ห้องนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่าถ้าใช้ตีนแล้วสงสารแขกเวลาแขกมานอนไอ้เหี้ยต้องเอาตีนสแกนให้เขาไอ้สัตว์เออห้องนอนแขกก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ก็แต่จริงๆแล้วผมว่าตั้งใจอยากจะให้มีทีวีทุกห้องคือถามว่าทำไมอยากให้มีทีวีทุกห้องตอบได้คำเดียวเลยว่า เหลือ โอเคห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวผมว่าขอเปิดห้องแต่งตัวเท่ๆหน่อย นี่ห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวนะครับผมแต่ก็คือมันจะรกๆนิดนึงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋าหรือว่าอย่างพวกอะไรพวกนี้ ฝั่งนี้ก็คือเป็นของฝั่งแตงโมโกโก้ปั่นส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของผมขอแนะนำประตูก่อนนี่ประตูแบบ soft close ปิดแล้วปล่อยมือ ไม่กระแทกมันจะค่อยๆเบาลงแล้วก็ปิดลงไปเอง
ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับโอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นชั้นของผมนะครับแล้วก็จะมีอ่าพวกกระโปรงกระเป๋าอะไรเนี่ยเนี่ย เห็นไหม